สวัสดีค่ะ สวนนิดาค่ะ วันนี้ไม่ได้เจาะจงว่าอะไร แต่จะพามาดูหลายๆอย่าง แต่ยังไม่ลงลึกนะคะ อันนี้เลยค่ะ บานไม่รู้โรยค่ะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ เดี๋ยว ต้นโพค่ะ แยกมาก็จะทำเป็นดัดนะคะ แต่ยังทำไม่เป็นก็กำลังเรียนรู้อยู่ ส่วนอันนี้มะเขือเทศค่ะ เพิ่งจะโตมานิดนึง เดี๋ยวจะแยกลงกระถางค่ะ ส่วนนี้ก็คือต้นวาสนาค่ะ พอดีข้างบ้านปั๊มอะค่ะ ปั๊มน้ำมัน เขาตัดทิ้งค่ะ ก็เลยไปเอามา นี่ก็ชวนชมค่ะ รวยไม่เลิกค่ะ แสงเงินแสงทอง อันนี้มะเขือเทศอะค่ะ แหมเบื่อจริงๆเลย ไอ้หอยหรือหนอนอะไรเนี่ย ซื้อน้ำยามาหลายอย่างแล้วนะคะ เอามาผสมแล้วก็ฉีด มันก็เอาไม่อยู่อะค่ะ ไม่รู้ เดี๋ยวต้องหาวิธีใหม่ นี่ก็ อันนี้ก็สาวน้อยปะแป้งค่ะ นี่ก็สาวน้อยปะแป้งค่ะ แต่อันนี้เพชรน้ำหนึ่งค่ะ ไม่เหมือนกันค่ะ เพชรน้ำหนึ่งค่ะ ส่วนอันนี้ก็ชวนชมอะค่ะ แยกโขดมันมาสักหลายเดือนแล้วค่ะ ที่มันหัก ส่วนอันนี้เนี่ย โอ้โห ภูมิใจนำเสนอมากเลย แบบไม่ได้ตั้งใจอะฮะ ไปซื้อมาจากตลาดก็ 20 บาท กระถางเล็กๆอะค่ะ เนี่ยกระถางเล็กๆขนาดเนี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็เราก็เอามาใส่กระถางใหญ่ มันก็สูง สูง สูงกว่านี้เท่านึงอะ เราก็อยากขยายไม่รู้จะทำยังไง ไปดูในเพื่อนๆที่ YouTube เขาก็ไม่ได้บอกว่าขยายยังไง นี่มันสูงมากเลยตัดครึ่งเลยค่ะ เอาอีกครึ่งหนึ่งก็ไปทิ่มไว้อีกอันนึง แล้วก็อันนี้ส่วนโคน ได้ผลเกินคาดค่ะ ไอ้ส่วนที่เอาไปทิ่มไว้อีกอันนึงมันตายค่ะ แต่ส่วนนี้แตกค่ะ ก็เลยเพิ่งจะทราบว่าการขยายมันต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างมันต้องผ่านการเรียนรู้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็แค่ชมสวนตอนเช้า นิดเดียวค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สวนนิดาด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ